ช่องล่าคังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางลาวพัฒนาของอาจารย์ในทีมวันที่30กรกฎาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดน,นี้วิ่งรูปศูนย์จ .03 ศูและ02ชุดจับวิน0ูนย์องสามหกชอบเลขตัวไหนอย่าลืมจัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอัจนัยติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ